ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะกับในเกม White Cat Project นั่นเองเนาะวันนี้ก็จะมาทำการเปิดกาชาตู้ใหม่กันเนาะก็ส่วนของตู้ใหม่เนาะที่ผมจะมาเปิดในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้นี้เลยตู้นี้ก็จะมีชื่อว่าผู้กอบกู้ดวงตาปีศาจ2นั่นเองเนาะนำทีมโดยฟูเชียครับซึ่งฟูเชียเนี่ยก็จะเป็นสายดาบเดี่ยวเนาะเป็นธาตุสายฟ้านั่นเองก็ส่วนของตัวที่2ครับตัวที่2ก็จะมีชื่อว่าอันชีออนนะซึ่งเจ๊แกเขาเนี่ยก็จะเป็นสายคาถาเนาะนะครับเป็นธาตุแสงนั่นเองเนาะนะครับเป็นตัวละครที่มาใหม่นั่นเองนะครับนะสำหรับตัวนี้เนาะนะครับเป็นตัวละครประจำซีรีส์นี้นั่นแหละนะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็ส่วนของตัวที่ 3 ก็คือจะเป็นเจลินนะครับซึ่งลินเนี่ยก็จะเป็นสายแปลงเนาะนะครับเป็นลายท่านั่นเองเนาะเป็นสายแปลงร่างนั่นเองนะครับนะสำหรับเจลินของเราเนาะนะครับถามว่าแปลงร่างเป็นตัวอะไรใช่ไหมก็จะเป็นนกฟีนิกซ์นะครับนะท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือส่วนของ3ตัวละครใหม่นั่นเองเนาะถามว่าส่วนของตู้นี้เนี่ยมีตู้รีไหมมีครับก็คือจะเป็นตู้แรกนั่นเองเนาะนะครับเป็นตู้นี้นั่นเองนะก็ส่วนของตู้รีครับตู้นี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ธีมแนวอันนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็น part แรกนั่นเองเนาะนะครับก็นำทีมโดยฟูลินไอฟูเชียเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีเจลินนะครับซึ่งเจ๊แกเขาเนี่ยก็จะเป็นสายแปลงเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นจิ้งจอกนั่นเองนะครับนะสำหรับร่างนี้เนาะแล้วก็ส่วนของตัวละครสุดท้ายก็จะคุ้นๆหน้ากันนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่อยู่ในตู้แต่งงานนะครับนะท่านผู้ชมนะซึ่งชื่อของน้องแกเนี่ยยาวมากนะครับ <laughs> นะอันนี้ก็จะเป็นน้องสาวของอันชีออนนะครับ ประมาณนี้เนาะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะก็เพจที่ผมมีก็คือจะมีแค่ 1,559 นั่นเองเนาะก็จะเปิดได้ทั้งหมด6 step ด้วยกันครับก็ไอ้ส่วนของเพชร 1,500 เนี่ยก็คือจะเป็นเพชรที่ผมไปหาจากในเกมทั้งหมดแหละนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะในคลิปที่แล้วนะครับว่าการฟาร์มของผมอะคือมันหมดแล้วนะครับนะท่านผู้ชมอันนี้คือส่วนของเพชรทั้งหมดเนาะที่ผมไปหาได้ทั้งหมดนะครับอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่าเนาะนะครับก็เปิดได้ทั้งหมด6 step ด้วยกันเนาะอ่ะโอเคนะครับไป let's go โอ้โห <laughs> เปิดมาก็ตอนเช้าเลยครับพี่โอเคนะครับกดข้ามเลยเนาะก็ ตู้นี้เนี่ยขอแค่ตัวเดียวก็พอนะนะครับเพราะว่าถ้าเปิดได้2ตัวคิดว่าน่าจะยากนะท่านผู้ชม เพราะว่าทรงของตู้นี้เนี่ยคือมันเป็นตู้ที่แบบออกยากอยู่แล้วอะนะไปกันต่อเลย คือแบบได้แค่ตัวเดียวก็ภูมิใจแล้วอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> จะตอนเช้ารั่วแบบนี้ไม่ได้ โอ้โหแล้วดำล้วนด้วย โคตรแย่เลยฮะอ่ะโอเคเนาะกดข้ามเลย เกลือฮะ ก็ตอนนี้เปิดไปแล้วเนาะ2 step ด้วยกันนะครับไปกันต่อเลย โอ้โห เกินไปบางทีนะ อ่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นตู้แรกก็ได้นะที่ผมไม่ได้ตัวใหม่นะท่านผู้ชม
よろしくお願いしますね。
จริงๆนะ คือแบบ <laughs> มันช้ารัวๆอย่างเนี้ย เหลืออีก3 step ด้วยกันเนาะ โอเคนะครับ ไปกันเลย โอ้โห โอ้ย เอาตรงๆนะท่านผู้ชมคือแบบหมดกำลังใจอ่ะ <laughs> ในการเปิดแล้วอ่ะ คือแบบ คือเกลือจริงๆนะ นะครับ เหลืออีก2 step โห ดูดิ <laughs> 3ดาวล้วนเลย โอเคนะครับ ไปกันต่อเลยก็ 2 step ท้ายนะครับ โอเค ตอนกลางคืนมาฮะ เดี๋ยวเราลุ้นกันดีกว่าว่าเรือเหาะจะออกไหมนะครับ ถ้าเรือเหาะออกก็โอเค เพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้ปิดคลิปเลย โอเค โอ้ยลุ้นแทบตาย ไอ้บ้า โอ้โห 5 ดาวแล้วด้วย ขอบคุณครับ <laughs> นะ สีทอง 3 ตัวนะครับ
イケメンいますか？
1
させてください。冒険の始まり。いっぱい頑張る。
ลุ้นมากเลยว่าเราจะได้ตัวอะไรนะ 2 ครับ สีทองเหลืออีก1ตัวนะ โอเคครับ
しばらく厄介になるよ。
ครบ3แล้ว สรุป
援護するよ。
ได้ภูเชียมานะครับ
めるんだ。大切な命を。
มันให้ผมแค่ตัวเดียวจริงๆนะ จริงๆนะท่านผู้ชมคือแบบ <laughs> อะไรวะ โอเคครับก็
見つめるんだ。大切な命を。
นะครับ ก็ได้ฟูเชียมาแล้วเนาะ ก็จะเป็นตัว 5 ดาวนั่นเองนะ ได้มาแล้วนะครับ ตัวนี้ <laughs> คือแบบจะเปิดต่อเลยดีไหม คือเพชรอะเหลือแค่ 309 เอง ซึ่งผมก็มี ID รองเอาไว้แล้วแหละ เอาไว้ในการเปิดตู้หน้าเนาะ ซึ่งไอ้ส่วนของการรีวิวอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมขอบอกก่อนนิดหนึ่งนะครับ ถ้าผ่านส่งของตู้นี้ไปแล้วนะครับ ส่วนของการรีวิวตัวละครเนี่ยก็อาจจะไม่มีนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าทางเกมเขาเนี่ยเขาจะนำส่วนของแผ่นหินที่เป็นแผ่นหินที่เขาใช้กันประจำนะมาอีกเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะอันนี้ผมก็ขอแจ้งไว้ก่อนเลยว่าหลังจากตู้นี้ไปนะครับจะไม่มีการรีวิวตัวละครเนาะจนกว่าทางเกมนะครับเขาจะเอา Dungeon Co-op นะครับที่เป็นแผ่นหินที่สำคัญเนี่ยนะครับมาฟาร์มได้อีกรอบหนึ่งเนาะก็เหลืออีก1 step นะครับถามว่าจะเปิดเลยดีไหม เอาจริงๆอ่ะ เปิดเลยก็ได้นะ เพราะว่า มันเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะของ ID หลักอันเนี้ยก็ เปิดไปเลยก็ได้ครับไป โอเคนะครับ ตอนกลางคืนมาเนาะก็ รอลุ้นเรือเหาะมาเดินครับ แต่ว่าตอนที่พลุมันจุดเนี่ย อันนี้เนี่ยคือผมกลัวมากเลยอะ นั่นไง <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่า step สุดท้ายเนี่ยมันจะออกตัวใหม่ให้เราไหมนะครับ หรือว่าไม่ออกเนาะแต่ว่าสีทองเนี่ยเยอะมากนะครับ 5 6โอเค แม่จิตใจของคนทำเกมอ่ะเนาะ เฮ้ยโอเคนะครับ ก็ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นฟูเชียนั่นเองเนาะ
援護する。
อันนี้คือส่วนของคลิปเปิดกาชาเนาะนะครับในคลิปนี้ก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามเนาะการอัปเดตข่าวสารของเกม
援護する。
White Cat Project ไปได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับผม
複雑に絡まる世界は歪み合って全距離。